หารเนี่ยถามซะ แล้วมาช่วยงานศพตุ๊ลุงเขากี่บาท ขอการหมู่ตาสีตาสานี่เขายังหอมอย่างน้อยห้อง5 บาท 10 บาท อันนั้นมีสักอย่างมันก็ปากแดงไปเรื่อง เขาไม่เป็นไรสมควรเราทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้ มูดอ่ะ ไปอยู่ที่ไหนมูดอ่ะ เนี่ยหมู่เฮาถ้าจะไปสนใจหมู่นี้หมู่คนรอบข้างนี่ดูพระภิกษุสามเณรกับดูหมู่นี้หมู่เนี่ยที่นำกินนำตาลนำสุมาตะเนอุกมังภายนำเข้าไปเหี่ยวกับหมู่เนี่ย ต้องไปสนใจคนไก่เอาคนใกล้ตัวเขานี่สำคัญที่สุดเลยนะเขาเกิดมาจากนี้สร้างอย่างบาปกรรม ตุ๊ลุงอยู่ไปเหี่ยวมาเคยเล่าติ๊กๆแล้วก็เล่าแหมเล่าในเล่าติ๊กๆก็เล่าแหม พี่น้องทั้งหลายตุ๊ลุงอยู่ไปเหี่ยวมาเข้าปี46อ่ะตุ๊ลุงก็บ่เดือดร้อนอย่างโลกก็สัก5 คนก็มีวันนี้วันศีลนะท่านบางวันก็มีคนบางวันบางศีลก็มีนะ บางศีลก็มีสักคน วันนี้มีประมาณสัก7 คน 8 คนเนี่ยมาตานหาเข้าแล้วเนี่ย ส่วนมากเป็นพี่น้องไต เพราะอารามสันติสุขมันมีศรัทธาแม้แต่คนเดียวอาศัยญาติโยมขาจรแต่เป็นญาติชีวิตตุ๊ลุงเตียนอยู่ได้ พ่ออย่างปิยวาจาของตัวเก่า แม่บ้านพาลงตุ๊ลุงก็จ้างแม่บ้านพาลงนี่นะพี่น้องเดือน 7,000นะข้าวสารตุ๊ลุงก็ซื้อบอกหลายเตื้อละ บอกว่าเวลาตุ๊ลุงไปเทศน์ที่ไหนสุมาเนี่ยด้วยความเคารพนะถ้าพี่น้องถวายข้าวสารข้าวนึ่งได้นะอนุโมทนา เพราะว่าถ้ามีไปซื้อนะไม่มีถวายตุ๊ลุงต้องซื้อคนเดียวนะเดือนหนึ่งกระสอบสมัยก่อนอยู่หลายนี่ตุ๊ลุงต้องซื้อเดือนหนึ่ง2 กระสอบนะอันนี้ของ อาหารปลาเนี่ยมีวันนั้นไปเทศน์งานศพอู้ตัวหน้าศพตุ๊ลุงนี่ในวัด ยังบัดตันเทศน์เดิมนาน เข้ามาแล้วโคศกกับปู่จาตุ๊ลุงวันนี้มันต้องบอกบุญเรื่องอาหารปลายังต้องอู้เนอะที่ว่าเขานี่ เขาก็บอกเขาก็ว่าไปยังบ้าอู้ก็ได้ ท่านสุมางานคนใหญ่นั่งกินเหล้ากินยากันเขาก็บอกว่าเขานะแต่เพิ่นมาห้ามเขาตุ๊เจ้าทุกตนต้องบอกบุญ ตุ๊เจ้าตนใดบอกบุญก็เอาความอย่างเขามาบอกเนี่ยเขาก็บอกบุญเอาความดีมาบอกอีแม่เราเพื่อนนะ เมื่อเขาบอกเขาก็ว่า บ่เป็นยัง เขาก็อู้บนฟังมาบอกก็ได้มันเป็นยังมีปัญหาแต่แม่เขาเชื่อเขาว่า เนี่ยตั้งแต่เข้าวัดสามานะ ประมาณสักศีลสองศีลนะเข้าวัดสามาศีลสองศีลนะ ก็อาหารป่านะน้อยตุ๊ลุงได้16 กระสอบเนาะ ก็ย้อนบอกนะครับถ้าเขาบอกนะแล้วคนที่ว่าเอามันตาลว่ะ มันเอามาเฮิสักกระสอบก็ย้อนเขาบอกนะได้16 กระสอบอย่างสมมติว่าบอกเดี๋ยวนี้อ่ะศรัทธาทั้งหลายที่อารามนะมีป่าอยู่ประมาณเป็นหมื่นตัวเนอะสระน้ำนี่ยาวไป150 เมตรกว้างนี่ประมาณ40 เมตร ประมาณ40 เมตรยาวนี่150 เมตรป่าเป็นหมื่นตัวเนอะน้ำนี่ลึกประมาณ8-7-8 เมตร เอาไว้เนาะถ้าวันหน้าวันตาญาติโยมทั้งหลายให้ถวายอาหารป่านะอนุโมทนากันเนอะ ฝากพี่น้องตี้ผ่อนี้ตวย เนี่ย ถ้าเฮาประกาศไป เฮาบ่ใจ้เอาเดียวก็แล้วแต่ท่าน วันหน้าวันต๋า อาจจะเกิดได้ตี้ อาจจะเกิดได้ หมู่เฮาอาจจะเกิดได้ แล้ว ต้องผ่านไปเอาอาหารไปถวายนะ บ่ต้องเอาไป บ่ต้องเอาไปถวายเขา เอาถวายป๋า หื้อป๋าได้กิ๋น ไปเล่นอย่างลำปางได้นะ เขาไปอู้นะ เอาญาติโยมตังหลาย ใผจะถวายอาหารป๋านะ ขอเอาเป๋นอาหารป๋าดุกนะ บ่ต้องเอาเม็ดใหญ่ เอาเม็ดก๋างแล้วก็ดีนะ มันลำกะจุ อีว่า โอ้ อันนี้ก็ลำไป เขาจะกิ๋นกับป๋า อาหารป๋า อันคนเฮาอะหยังก็จ้าง เฮาก็บ่ค่อยเดือดร้อนอะหยังไงแม่ เรื่องมันนี่ ทำบุญสุนทานไป นี่ วันนี้ไปซื้อทีวีมาสองเครื่อง สมาร์ททีวีท่าน 16,000 วันตี้ 20 นี่จะไปมอบหื้อโฮงเฮียนวัดแม่ริม เปิ้นขอทีวีจากตุ๊เจ้าไอ้แม่ เปิ้นเอาไปไว้ในโฮงเฮียนป้อหลวง ไว้ในโฮงเฮียนหื้อพระภิกษุสามเณร นักเรียนเปิ้นมีเกือบ 300 ต๋น เปิ้นไปไว้แต่ละห้อง เปิ้นเอาไว้สอน ปี้น้อง เปิ้นต้องก๋านเถิง 30 เครื่องก่อน เฮาได้เปิ้นสองเครื่อง เฮาก็ดีแล้วหรอก เฮาก็ทำบุญ เฮาเงินตี้ไหน เงินอี่แม่อี่ป้อเขาเท่านั้นตี้เฮาไปซื้อ ถ้าอี่แม่อี่ป้อเขาบ่ยื่น เฮาเอาเงินตี้ไหนไปซื้อ นั่นคือบุญตี้เฮาได้ เนี่ยเฮาถึงเป๋นอย่างเนี้ย 66 เนี่ย บ่ใจ้อวดนะ อู้ฟัง บางคนหนุ่มแล้วเฮาเฒ่าก็มี บ่คล้ายปาก เครียด เนี่ยเปิ้นบอกว่าทำบุญไปเต๊อะอี่แม่ ทุนก๋านศึกษาเฮาก็หื้อ ละอ่อนโฮงเฮียนเฮาก็ไป ทำไปเต๊อะ นิดๆ หน่อยๆ นะ เมื่อเจ๊าหน่อยๆ จะก่อนตุ๊ลุง เวลาตุ๊ลุงไปเตศน์ไก๋ๆ นะ ขี่รถไปปะตุ๊เจ้าพระเณร ใส่บาตร ใส่บาตรนะ มีหยังใส่ เอาสตางค์ถวายเปิ้นไปเต๊อะ อย่างนี้ไป ต้องสังเกตก่อนนะ ถ้ามันมาหลายต๋นก็บ่ใส่เตื้อ <laughs> ถ้ามาหมกต๋นสองต๋นใส่อยู่ 200 ต๋นละ 100 ถ้ามาหลายก็ <laughs> ได้ต๋น 20 เลย ตี้อารามสันติสุขมีร้านก๋วยเตี๋ยว สั่งแม่บ้านไว้เลย ถ้ามีตุ๊เจ้ามาฉันเพลมากิ๋นก๋วยเตี๋ยวน้ำฮ้อนน้ำชาหยังบ่ต้องเก็บเน่อ ถ้ามึงจะเก็บมาเก็บตี้ตุ๊ลุง เฮาตึงสั่งไว้หรอก วันนี้ตุ๊เจ้าก็ผ่านไปผ่านมา เปิ้นจะขึ้นไปพระบาทสี่รอยอะ ไปวัดอัน
ป่า
บ่ใจ้ ใจ้ วัด เฮาก็ลืมจื้อ ปี้น้องตังหลาย เปิ้นจะขึ้นพระบาทสี่รอย เขาจะมาแวะ แวะหยัง กิ๋นน้ำกิ๋นท่า กิ๋นก๋วยเตี๋ยว ฉันก๋วยเตี๋ยวหยัง เขาบอกว่า บอกแม่บ้าน บ่ห้ามเก็บเปิ้นเลย ถ้ามึงจะเก็บมาเก็บตี้ตุ๊ลุง ถ้าหมกต๋นสองต๋นนี่นะ ถ้าสี่ห้าต๋นด้วยมึงเก็บเลย ก็เกิด สมมติว่าสักสี่ต๋น ต๋นสองถ้วยใหญ่ไหม ถ้วย 30 กว่านะ มึงก็ต้องกึ๊ดหน้ากึ๊ดหลังตัวเองเลย มันนักล้ำไปอะ เนาะ ตุ๊ เฮาก็บ่ใจ้ใค่ว่า สร้างบุญนี่นะ จะไปสร้างด้วยความเดือดร้อนของตัวเก่า อันบุญมีตี้ไหนก็จะว่าหื้อตานฮักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา อันหื้อตานเนี่ย ปี้น้องตังหลาย หื้อตานเนี่ย หื้อตานตี้ไหน หื้อตานตี้ไหนก็ได้ จะทำบุญกับใผก็ไปได้ ไปเต๊อะ ใผตึงว่าอย่างนั้น ตุ๊ลุงบ่ใจ้ว่าค่วยเข้าห้องหรอก อีแม่เขาเต็มใจวัดไหนไปเลย อีแม่เขาจะทำบุญวัดไหนไปเลย ทำบุญใช่ไหมถึงต้องตามมือตุ๊เจ้าเอาไปวัดปัจจัยช่วยเหลือสังคมไปกับเปิ้นตุ๊กเปิ้นยากเปิ้นลำบากลำบนยิ่งอย่างเงี้ยยิ่งโควิดอย่างว่านะแม่เมื่อก่อนบางคนเปิ้นตุ๊กตุ๊กยากลำบากลำบนเขาอาจจะมีข้าวสารสักลิตรกันมีข้าวต้มขนมอย่างก็ไปเอาไปกินเยืดเปิ้นมันก็มีความหมายแล้วมันก็ได้กินแล้วหันละอ่อนเตียวมามีขนมข้าวต้มขนมสมองอีนะพี่น้องไปคือมันกินมันก็ได้มีความหมายแล้ว มันก็มีค่านั่นคือได้บุญ เนี่ยหันคนเฒ่าคนแก่เตียวกูกันนะโมกันไปจูงแขนคนข้ามถนนกันนี่ก็ได้บุญแล้ว เข้าหน้าหนาวครับพี่น้องทั้งหลายเอาเข้าหน้าหนาวเขามีเสื้อมีผ้านักกะซักๆรีดๆถูๆแบ่งปันไปมันก็ได้บุญแต่ที่เขานิยมมาวัดเพราะว่าวัดมันเป็นศูนย์รวมที่บ่ได้ ศูนย์รวมด้านจิตใจส่วนแม่ก็จะทำบุญวัดไหนก็ตามใจ ตุ๊ลุงมันจะอวดตัวนะก็อู้ฟังไปอย่างเงี้ยกันแล้วแต่ท่านจะพิจารณาคือท่านเอาไปคิดพิจารณาเอาเองว่าการสร้างบุญคืออย่าง เนาะถ้าอีแม่จะแนะนำวิธีทำบุญนะถ้าอีแม่เขามีสตางค์100นะถ้าจะทำบุญแต่ๆนะตุ๊ขอให้ทำแค่20 บาทถ้ามี100เดียวจริงๆนะต้องทำ20 บาท เพราะอย่างจะได้บุญ แต่ถ้ามี100เดียวลองไปทำ80มาได้บุญละ เนี่ยเหรอเหลือ20จม
นะครับพวกอย่างนั้นเลย
อย่าง
เหลือ20 บาท
แล้วมีไหน80
พอดูออกนะอู้ดีแง่
ได้กินแล้วกู มันก็เจ๊กอะ วิธีทำบุญทำเดือดร้อนมันต้องทำเนี่ยคือว่าการสร้างบุญ ตุ๊ลุงทำมันอย่างก็จ้างอะ ตุ๊ลุงถึงบอกเราทำมันอย่างก็จ้างเถอะ ถ้าเดือดร้อนตุ๊ลุงทำนะใครมันต้องมาขอ ถ้าเต็มใจทำนะถ้ามาขอกำหนดนี่นะไอ้อู้กันเชื่อๆเอาปลาคนไปเลี้ยงยกตัวอย่างหน่อยเอาปลาคนไปเลี้ยงผู้หลวงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเขาพร้อมใจปลาไปเลี้ยงเสี่ยงตะใดเขาบอกขึ้นนะ แต่ถ้าอยู่บ่ได้แต่ขอสักตังสัก100นะมันกึดอยู่เขาตึงใครฮือ หมดที่ลุง ท่านเลี้ยงนะเนาะผู้หลวงเต้าใดต้องกันเพราะอย่างเขาพร้อมที่จะเลี้ยงกินอย่างเขาว่ากัน เนี่ย โทรศัพท์มาเลย แล้วเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ ฟังอู้ก่อนเลย แต่ถ้าเราบัดเต็มใจนะเหมือนคนยืมเงิน ถ้ามันขอบ่ได้บ่ได้แต่นะบริสุทธิ์ใจมันนี่นะก็เขาคือเป็น100ก่อนถ้าอย่าบ่เสียดายจ้ะแต่ถ้ายืมนะ20 บาทบ่ได้มันบ่ใช่เขาแต่เงี้ยตงิดอยู่ให้บอกเขาฟัง เขาต้องตัวรู้เท่าไหร่ยืมเอานะต้องตัว หมดจะรู้ก็มันยืมลูกหลวง ถ้ามันขอแต่มันก็ไปแหมอย่าง
ก็ฮือกันเนาะ
ฮือกัน วันนั้นบาทเมาเหล้าอย่าเข้ามาเดี๋ยวยืมเงินสัก100ทำโม
สร้างสักเตื้อ
ก่อนแน่ แล้วก็ไป10 บาทป่ะผมคนไปต้องมายืมแล้วมันจะเอาไหนมาใช้ มันบอกเฮ้ย10 บาทมันป้นมาได้เต็มใจก็เต็มห้องมาเต็มห้องมาเถอะ ที่ค้านหาม แต่เนี่ยมูเฮามูตัดทั้งหลายเนี่ยเปิ้นถึงบอกว่าคนเราสร้างบุญนี่นะรีบๆสร้างเนี่ยตอนเป็นคนบ่เมื่อยบ่ไข้ขัดใจสร้างเนี่ยไปอุกานาโมมต้องไปสร้าง เวลาอยู่ดีสบายขัดใจทำบุญ จะปูจาเตียนขัดใจอาบน้ำมนต์ขัดใจเจ้าบ้านเมืองขัดสืบชะตาขัดใจทำ เพราะอย่างเสริมดวงชะตา แต่นี้บางทีอยู่ดีมีสุขให้ทำไปว่ากันโอ้มีเวลาช่วงนี้งานนะปุ่นบัดปุ่นบัดยังเป็นยัง เราว่างก็ได้ไหม เอาไปเอามาแบบสบาย ถ้ามันสบายมากก็จะว่าเรื่องอ้างอ้างเงหูละ สอดเจียนหุ่นจาว่าไหนอ่ะหุ่นจาเจียนเฮ้ยหุ่นจาเจียนอยู่จะด่าเลย เนี่ยว่าเจ้าเก้าตนเด้อใส่ตนละร้อยชอบละอันใส่ตนหมื่นก็ตึงหาย เอาตังไปซื้อลองเลยเฮ้ย มันใช่ว่าเรื่องนะอู้ฟัง เนี่ยมนุษย์คนหอมเป็นอย่าง ศีลพระเจ้าเข้าป่ากามุสุ ตุ๊ลุงไปหันนะไอ้อีปอบ ตุ๊ลุงไปหันในคอกนี่นะ คนที่ติดคอกนี่นะศีลห้าข้อเนี่ยหนักที่สุด ฟังแต่บัดแต่ เนี่ยเฮือกันฆ่ากันฟันกันละอ่อนมกอี้มันก็หูติดคอก ฆ่ากันฟันกันก็ติดคอกนะไอ้แม่บอกให้ฟังว่าคนเราตึงวันมันฆ่ากันฟันกันก็คือศีลพระเจ้ากฎหมายเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบางคนเข้าใจหมายถึงปูปลางูงัวควายช้างม้าหมูหมากาไก่จริงๆแล้วก็หมายถึงคนก่อนนะท่านกฎหมายมาทีหลังคำสอนพระเจ้ามา 2,500 กว่าปีแล้วพี่น้องต้องไปเชื่อไปอ่ะ เชื่อคำสอนพระเจ้าเฮานี่เถอะ บัดเดี๋ยวในแถบยุโรปนะพี่น้องทั้งหลายโอ้เปิ้นหันมาอันเนี้ยวันนั้นน่ะตุ๊ลุงหันในเนี่ยตุ๊ยัง หันที่ในเฟซนะตุ๊ลุงจะพอเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ประเทศฮูกันดานะเราอ่อนก่อนจะเรียนหนังสือไหว้พระให้ก่อนลงไหว้พระเสร็จแล้วนะพุทธังสรณังคัจฉามิ มันเดี๋ยวนะพี่น้องปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เปิ้นอย่างเงี้ยกันเปิ้นเอาจริงๆของเฮานี่นะพยายามจะโลภล้างกันจริงๆไอ้แม่อันการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผิดศีลก่อนผิดศีลข้อหนึ่งนะฆ่ากันฟันกันเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย น้องขึ้นนะ อีน้องชมพู่เนี่ยก็ฆ่ากันเนี่ยพี่น้องพิษนั่นเนี่ยมันจะติดขอบแต่คนใดบอกงูต้องหอดมาเดียวไป เอาไว้ให้ปีหน้าแห่ง10 ปีโอ้ดีกว่า พี่น้องทั้งหลายฆ่ากันฟันกันผิดอ่ะ ไอ้น้อยคนหนึ่งมาตานกันเข้ามาทำบุญมาถามว่าตุ๊ลุงตุ๊ลุงอย่างอันการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่มันผิดศีลก่อนโห เปิ้นหมายถึงคนนะหน่อยเปิ้นไม่ได้หมายถึงสัตว์นะอ๋ออันนั้นผมเข้าใจหมดละอย่างอ่ะผมแค่รู้ว่าการฆ่าวัวฆ่าควายอ่ะ เล่าก็ถามมันคิงถามใหญ่ๆตุ๊ลุงพอดีป้อผมตายว่ะ แล้วไปเกี่ยวอย่างกับป้อที่ตายอีป้อมักลาบควาย แล้วไปได้ผมลาบมานี่บินโตกับตุ๊ลุงเหมาะขนาดว่า ไม่ใช่ถ้าผมมาทำบุญเนี่ย ผมมาตานเนี่ยไม่ได้บุญกระบาปเหรอ เขาบอกคิงอย่าถามเนี่ยใหญ่เมื่อคิงลาบมาแล้ว ก็เขาว่าบาปไม่ได้อย่างนี้ เขาก็อินดูป้อมันลูกป้อมันจะไม่ได้เกณฑ์ก็ไหน เขาบอกคิงแค่ตาปะตาก็บ้า ขจายตาแล้วเดี๋ยวมันคายแล้วแบบ ก็มันตาเสร็จเรียบร้อยม้อยหลังลงไปมันจะป้อมันกับเจ้าจ่อแล้วหน่อย น่าคนหนึ่งบอก หมูเฮาเหมือนกันไม่อุ้ยผมก็รู้ มาตาต่ำน้ำพริก มาถามว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่มันเป็นศีลนะทุกนะก็แม่นละลุง ถ้าแม่มาทำบุญต่ำน้ำพริกมานี่ถวายไม่ผิดศีลก็น้ำพริกมันไปเป็นอย่างมันเป็นน้ำพริกอีหวกโกะ มันจะได้บุญหาตู้ก็ยังว่านะเขายังว่าอย่างนั้นถ้าเขาว่าบาปคอยวิธีก็พักแวบเลยบอก เขาว่าขีด50ไปได้หาเขาหมูนะ เนี่ยเป็นว่าเนี่ยอย่าไปฆ่ากันฟันกันในสิ่งข้อหนึ่งข้อที่สองคืออย่างลักของคนออก ลักทรัพย์ติดข้อติดข้ออ่ะพุทธเจ้าว่า2,500 กว่าปีแม่เขาต้องเชื่อคำสอนพุทธเจ้านะมันจะไปเชื่อตุ๊ไม่ริมมันต้องเชื่อ ตุ๊เอากรรมพระพุทธเจ้ามาอู้ฟังหน่อยแม่ ลักทรัพย์ติดข้อออก ก็อย่างเขาเล่าให้ฟังนะมันมีไอ้กอไก่ขอตุ๊น้องกันเดียวกันเนอะ ก็สู้เขาอยู่ตำนี้สุญญมาเตะสวดนะที่สวดแต่เจ้านะ เขากดดันเราเลยสิ แต่ถึงกดดันเยอะก็จ้างได้ตู้ลุงตุ๊บลา พี่น้องปัจจุบัน มีไอ้กอกับไอ้ขอไอ้กอเป็นคนขี้ลัก แต่เปิ้นมาโลภไอ้ขอเนี่ยเป็นคนขี้ลักและขี้โลภตัวเอง วันนั้นสมอกสลุมเนี่ยมะค่ำเนี่ยหน้าหนาวลง ไปลักบัดเต้าเจ๊กเจ๊กบนเนี้ยสวนบัดเต้าก็อุ้มบัดเต้าคนแก่นออกสวนเจ๊กมาละมอกสลุมเนี่ย ไอ้กอมันขี้โลภท่าน มันเหลียวไปหันหมวกเจ๊กมันก็เปียหมวกเจ๊กมันสูง แล้วมันบอกให้ไอ้กอว่ามันลักหมวก ไอ้กอก็บอกหูก็มาด้วยกันมันสูง เหลียวไปอย่างสูงหมวกตัวก็สวาบัดเต้าล่นเจ้าของสวน ไอ้ขอก็สวาล่นตัวอย่าง บัดเต้าเนี่ยพุ่นแล้วหมวกออก เลี้ยวมากก็ยังด้วยก้นมาจัดลูกกุยจอดป่ะ โอ้โห อีน้อยเพื่อนมึงจะกั้งมาคืนเลยทุกวันมึงกั้งแน่อีก เดี๋ยวพ่อลอยติดตามมันกั้ง เจ้าของสวน สวนกับเต้ารถก็รถด้วยกันไปด้วยเลี้ยวมากก็ยังซุ้มหมวกด้วยก็ยังลูกกุยจอดอ่ะ หวั่นกันไปหวั่นกันมาจักหมวกออกหลวงกลายเป็นเพื่อนมันว่ะ เฮียบอกยัง ก็คิงจะลักหมวกคิงยังแบบบอกคือแฮ เพราะมาแต่กี้คิงแบบสูบลูกให้ไปหูเนี่ย หาก็แกตาไป เขาไปเอาไม่บอกเออเลิกผมดีแบบปิ๊กป่ะ ได้กินสักคำไปหูเราสักคำคือคนที่รัก อันพระถึงบอกว่าประมาณรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักเวลาพระพุทธเจ้าถึงบอกเดินสายกลาง พี่น้องเดินสายกลางเหียมาบอกถึงวันถึงวันเรามาเดินสายกลางกันลูก หย่อนนั่งหนึ่งนักนั่งหนึ่งยังเป็นอย่างถึงวันถึงวันเนี่ยความยุติธรรมมีไหนมาหันมาหันหมูหลับพี่น้องตลาดก็แล้วแต่เถอะเขาก็ไปอู้ในศาลยุติธรรมมาซ้ำนะอบรมเจ้าหน้าที่ศาลก็ยังว่าว่าพี่น้องตลาดเขาก็ไปหูไปหันมาลักษณะเนี้ย เขาก็บอกว่าในพิณถูกกันแล้วแต่พี่น้องจะขึ้นเมื่อก่อนมันคนเขาอย่างนะพอดีพองามเพียงพอถ้ายังไม่จนอยู่อย่างคนจนจะไม่มีวันจนถ้ายังไม่รวยอยู่อย่างคนรวยมันจะไม่มีวันรวยนี่แม่ของมันต้องเดือดร้อนนาฬิกาเขาก็มีเขาก็บอกเขาเนี่ยนี่ว่าเขาเดือดร้อน นาฬิกาเขาก็มี เนี่ยพี่น้องทั้งหลายไม่ใช่ใครว่าเรามนุษย์คนเรามีอย่างมันรับเหลือในชีวิตอ่ะ บอก พอดีพองามกับเพียงพอไปกัน ไม่ทันมีอย่างล้ำเหลือหรอกชีวิตมนุษย์พึ่งพาอาศัยอันนี้เปิ้ลบอกว่าจะไปรักอย่างของเปิ้ลบดี นะเพราะเรารักของเปิ้ลนี่มันดีแต่นะเปิ้ลรักของเราของมันเรารักของเปิ้ลก็ติดข้อเหมือนกันหมดแยกกันจ้างในข้อในไปหันเนี่ย ข้อที่สามเกี่ยวกับเรื่องอย่างเกี่ยวกับลูกกับผัวกับลูกกับเมีย อันบ้านเรือนใหญ่โตละโหฐานมีเสาทานหลายต้นมันยังทนไหวเกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจตั้งแต่งงานกันไว้อาศัยกันอาศัยเพิ่งอาศัยลูกพี่น้องทั้งหลาย เขาบวชมาหัวเขาก็งอกคำว่าเขาก็มาหันวิหารนี้นี่เดี๋ยวนี้ มีลินตะกาง แต่คนเป็นสองหลังนะ หลังเดียวแต่คนแฝงห้องตะกาง อ๋อ
วิหารแฝดครับ
วิหารแฝด อ๋ออันกลาง
มีสองจัวครับ
ใครเป็นคนแปลง
บรรพบุรุษครับ
มันเป็นคำขึ้นของใคร มาถามมาได้รู้พิธีจะรู้ เกิดมาตั้งกันนะประตูก็ไม่สองอันประตูก็แฝด อันก็หลวงก็แฝด
<laughs> พ่อหลวงครับมีสองหมู่
พี่น้องทั้งหลาย อันบ้านเรือนใหญ่โตระโหฐาน มีเสาฐานหลายต้น มันจึงถวาย เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจ ต้องแต่งงานกันไว้อาศัยกัน วันนี้บ่ลงลึกลงไปนั้น แต่จะเล่าให้ฟังว่า มีป้อจายคนนึ่งไปข่มขืนแม่ญิง ข่มขืนมันก็ผิดศีลแล้วนะท่าน ติดคอกนะ อี่แม่เขาฟังเอาเรื่องเนี้ย สมัยแต่ก่อนเนี่ยรุ่นอี่ป้อเขา รุ่นแต่ก่อนมันมีกฎหมายแต๊ๆ เนี่ย ก็จะสอนลูกสอนหลาน กั๋วหยัง กั๋วบาป ไปเนี่ยนะ ลูกบาปนะ อย่าไปทำเรื่องบาป เรื่องกรรม เรื่องบ่ดี เปิ้นจะสอนเนี่ย เปิ้นบ่สอนเรื่องกฎหมาย เปิ้นสอนบาปกรรม บาปกรรมเนาะ ไอ้นั่นไปข่มขืนแม่ญิง ป้อแม่เปิ้นมาปะเอาใส่ เนี่ย คิงข่มขืนลูกฮา ฮาเอาคิงติดคอก 5 ปี๋ ถ้าคิงเอาลูกฮาไปเป๋นเมียนะ ไอ้นั่นกั๋วติดคอก จ๋ำเป๋นเอาอี่น้อยนั่นไปเป๋นเมีย เป๋นเมียอยู่ตวยกั๋นได้ 20 ปี๋ มีลูกสามคน มีลูกสามคน ตกแหมวันมา เมียไปทำงานมา ปิ๊กมาเถิงบ้าน ผัวมันอยู่ไหน เป๋นโรคซึมเศร้าเนี่ย อยู่ไหนเป๋นกำกึ๊ดเนี่ย เมียมันเลิกงานมาก็ถาม เอ้ย เป๋นหยัง เออ บ่มีหยังหรอก
ไปว่าไปเลยนะ มีหยังต้องบอกกั๋น 3-4 วันมาเนี่ย ฮู้สึกว่านะ บ่สดชื่น เป๋นโรคซึมเศร้า มีหยังก็บอกกั๋น บ่ม่วนใจ๋หยังก็บอกกั๋น อยู่กั๋นไป 20 ปี๋ บ่ใจ้วันสองวันหรอก
มันบ่มีหยัง
บ่มีหยังใหญ่ ใค่มีใหม่ละ
ธัมโม
ก็หมายความว่าไงอ่ะ
ไอ้มานั่งกึ๊ดผ่อน้อง นี่หยังอ่ะ ถ้าไอ้ยอมติดคอก ไอ้ป๊นละ
มันเป๋นไง
ก็ได้ 20 ปี๋ยังป๊นได้ เนี่ยมึงก็จ๋ำไว้ได้ไหม อันยอมติดคอกอย่างนี้ แล้วบอกว่าเนี่ย นี่คือศีลข้อ 3 ข่มขืนกระทำชำเรา ติดคอกหมด ทุกอย่าง บ่ว่าชนชาติไหนข่มขืน เนี่ย พี่น้องตังหลาย มันจะเป๋นอย่างนี้ นั่นคือกฎหมายในคำสอนพระเจ้า ข้อตี้ 4 คืออย่างปิยวาจา อย่างว่าหลอกลวงซึ่งกันและกัน คนเฮามีแต่ละคนหลอกลวง อี่แม่เขาก็ฮู้หรอก แม่นบ่ กับนักการเมืองก็มีหรอก ตี้ไปหลอกลวงกัน ก็ฮู้กั๋นอยู่หรอก ใผๆ ก็ว่ามันถ่ายทอดสด